คนเก่งยังแพ้คนลงมือทำ ถ้าเรามัวแต่รอวันที่เรา perfect พอเนี่ย มันจะไม่มีวันนั้น วันนั้นจะมาไม่ถึง เพราะว่าเราจะเหมือนให้ excuse ตัวเองไปเรื่อยๆ ว่าเรายังไม่พร้อม เรายังไม่พร้อม สุดท้ายแล้วเมื่อไหร่เราถึงจะพร้อมล่ะ มันจะไม่มีวันไหนเลยที่เราพร้อม100%เนาะ แต่วันที่เราลงมือทำนั่นแหละ คือวันที่เราพร้อมที่สุด เพราะว่าเราจะเรียนรู้ไปกับการทำด้วยกันนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่กลัวที่จะเริ่มเนี่ย ให้คิดกับตัวเองก่อนว่าหากเราไม่เริ่มเราได้ล้มเหลวแล้วนะคะ Starting is 50% of the way there. การที่เราเริ่มเนี่ยมันคือ 50% success การที่เราไม่เริ่มเนี่ยเราแพ้ตั้งแต่เรายังไม่ได้เดินออกจาก starting line เลย เรายังไม่ได้เข้าแข่งขันเลย เราแพ้แล้ว แทนที่เราจะกลัวการเริ่มเนี่ย เรากลัวการที่เราไม่ได้ทำโอกาสนี้ให้ดีที่สุดดีกว่าไหม เพราะว่าถ้าเราคิดถึงตัวเราเอง 10 ปีข้างหน้า 20 ปีข้างหน้าเนี่ย สิ่งที่คนส่วนใหญ่เสียดายมากที่สุดเนี่ยไม่ใช่ความล้มเหลว แต่คือสิ่งที่เขาไม่ได้ทำสำหรับใครที่ยังกลัวอยู่ที่จะเริ่ม ไม่ว่าจะเป็นเดินตามความฝันของตัวเอง หรือลงมือทำอะไรเล็ก ๆ ที่คิดว่าเรายังไม่พร้อมเนี่ย ให้บอกตัวเองว่ามันจะไม่มีวันที่เราพร้อมมากที่สุด วันที่เราพร้อมที่สุดคือวันนี้ค่ะ ทุกคนทำวันนี้ให้ดีที่สุด